สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกับผมนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ขอบคุณคนที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ เดนมาร์กนะครับ อเมริกา ฮาวาย ฟินแลนด์นะครับ แล้วก็ประเทศไทยด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ Two of Swords หรือพลังงานของไพ่2ดาบเข้ามาเห็นภาพของคนคนหนึ่งที่กำลังตาบอดและเหมือนกับกำลังไร้หนทางที่จะแก้ปัญหาความเจ็บความเสียใจที่พยายามทำดี พยายามทำด้วยความดีความจริงใจทำด้วยความรัก พยายามปกป้องแก้ปัญหา แต่สุดท้ายกลับได้เป็นไพ่2ดาบหมายความว่ากลับถูกคนรักเนี่ยมองว่าไม่ดีมองว่าเป็นปัญหามองว่าเหมือนกับทำร้ายกันได้แบบนี้ ฉะนั้นพลังงานของไพ่2ดาบใบนี้หมายความว่าชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15กรกฎาคมจนถึงสิ้นปี2018เนี่ย คุณไม่ต้องกลับไปเจ็บแล้วนะ Two of Swords คือการเริ่มกลับมากอดตัวเองเริ่มกลับมารักษาแผลใจเริ่มกลับมาปกป้องฮีลใจตัวเองที่ไม่ต้องรู้สึกไม่ต้องเจ็บไม่ต้องรักษาไม่ต้องเหมือนกับ ไปทนทรมานและกับปัญหาที่เราเลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะใช่หลายคนคงรู้สึกเหมือนกับเราเลือกอะไรไม่ได้ไหมขาก็ขาของเขาทางเดินก็ทางเดินของเขาเขาจะทำร้ายเราเขาจะไปเราพยายามทำเท่าไหร่เนี่ยมันก็ได้ความเจ็บปวดหรือเขามองว่าเราไม่ดีมองเราเป็นปัญหาอยู่ดีอะ ฉะนั้นพลังงานของไพ่ Two of Swords ไปนี้ทำนายเลยว่าความรักของชาวราศีกันย์ช่วงนี้คุณไม่ต้องกลับไปเจ็บคุณไม่ต้องกลับไปทุกข์แล้วนะเพราะสิ่งที่คุณเจอเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่าความรักความดีเนี่ย The Devil ถูกคนรักทรยศถูกคนรักนอกใจถูกคนรักโกหกหลอกลวงเรื่องผลประโยชน์ช่วย The Devil หมายความว่าเขาเคยบอกว่าเขาจะไม่ทำร้ายเราเห็นไหมมีเหรียญอยู่ที่คอเคยบอกว่าจะดูแลเคยบอกว่าจะรักษาเคยบอกว่าจะเหมือนกับแต่งงานรักกันดูแลช่วยเหลือกันแต่สุดท้ายก็นอกใจสุดท้ายก็ทิ้งกันสุดท้ายก็ทำร้ายกันอยู่แบบนี้ ช่วย The Devil หมายความว่าคนรักของชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยอาจจะอยู่แบบคนที่เห็นแก่ตัวหลงผิด นะครับทำมาที่มันเหมือนกับด้วยอารมณ์โทสะโมหะโลภนะครับราคะโลภะนะครับมันเลยทำให้ความรักของชาวราศีกันย์ช่วงนี้ ทำให้คุณเจ็บทำให้คุณเสียใจทำให้คุณตาบอดบอดจนเหมือนกับมองเห็นความจริงว่าเราพยายามรักเท่าไหร่พยายามทนเจ็บเท่าไหร่เขาก็ The Devil เขาก็ทำร้ายกันเขาก็เลวเขาก็ชั่วเขาก็นอกใจโกหกหลอกลวงผิดสัญญาอยู่ดี สู้เรากลับมาเป็นไพ่สองดาบหมายความว่าคุณไม่ต้องกลับไปเจ็บหลับปกป้องตัวเองรักษาแผลใจอยู่ในที่ของเราให้ดีมีสุขก่อนนะเพราะพลังงานของไพ่สามไม้เท้าใบที่3เนี่ย จะเห็นภาพของการมั่งมีสีสุขหรือความมั่นคงในชีวิต ก็เลยทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์นิดนึงว่าในเรื่องของการดวงชะตาของคุณเนี่ยเหมือนกับมาตั้งมงตั้งมั่นกลับมาอยู่ในเรื่องของการงานที่ดีขึ้นนะครับมีความรู้สึกที่ตัวเองแบบมาเลือกในสิ่งที่ตัวเองมีสิทธิ์เลือกในการที่มีความสุขหลายๆคนมีการงานที่มั่นคงหลายคนมีชะตาชีวิตที่มีโอกาสที่จะเห็นแสงสว่างมีคนรักเข้ามาให้เลือกมีพลังงานที่คนรักที่เข้ามาเหมือนกับมั่นคงจริงใจกับเราต้องมากมาย ผมทำนายว่าความรักของชาวราศีกันย์ช่วงนี้นะครับในวันที่1ถึงวันที่15 กรกฎาคมเนี่ยจนถึงสิ้นปี2018เนี่ยสิ่งที่คุณเจ็บสิ่งที่คุณเสียใจสิ่งที่คุณเสียไปเนี่ย จะได้รับความมั่นคงมั่งคั่งจะได้รับความตั้งใจกลับมาอยู่ในความรู้สึกที่ประสบชัยชนะแค่อยู่ที่ของเราแค่ถอยมาอยู่ตรงนั้นตรงที่ไม่มีใครให้กอดแค่ถอยมาอยู่ตรงที่ของเราเนี่ยสุดท้ายคนรักที่เลิกราหรือจากไปสามไม้เท้า เห็นไหมคนคนนึงกลับมามองเรือที่เคยสูญเสียที่เคยจากไปอะเรือมันแล่นกลับมาแล้วก็เลยทำนายว่าคนรักที่เคยจากไปเดินทางไปเนี่ยเหมือนกับข้ามน้ำข้ามทะเลไปจากคุณเนี่ยสุดท้ายเขาลำบากกลับมาสุดท้ายเขากลับมาเลือกคุณสุดท้ายกลับมารักคุณเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าคุณรักและคิดถึงอดทนมั่นคงรักเขาทนกับเขาได้มากเพียงใดเขาเลยคิดว่าจะกลับมาหาคุณเมื่อไหร่ก็ได้ครับแต่ Three of Wands หรือพลังงานของไพ่สามไม้เท้าใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์หลายท่านว่าคุณไม่ต้องกลับไปเจ็บหรือกลับไปทุกข์แล้วนะ เพราะการงานดีมีความสุขคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกความรักที่หลายคนมีความรักที่ดีๆเข้ามาหลายคนมีการงานที่ดีขึ้นมีความรักที่เหมือนกับมั่นคงจริงจังจริงใจอย่ากลับไปหาความรักที่เหมือนกับเคยเลือกเคยรัก แต่มันไม่ใช่ของเราอะมันผ่านไปข้างหลังมันเหมือนกับเคยรักกันก็จริงนะแต่เราอาจจะรักกันไม่พอไม่มากพอ ไพ่ใบต่อมาก็ได้มีไพ่ของพลังงาน10ไม้เท้าหรือ Ten of Wands เข้ามานะครับจะเห็นภาพของคนหนึ่งเขาพยายามถือไม้เท้ามากมายมาหาคุณ ก็เลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีกันย์เนี่ยมีการที่เขาไปจากคุณหรือเลิกราหรือคนที่มีปัญหากันไปนะ เขามีปัญหาเขาก็จะกลับมาหาคุณผมทำนายว่าเขาจะไปไม่ได้ไกลหรอกเพราะเป็นไพ่ของ10ไม้เท้าคือเขาจะทุกข์และเหนื่อยกับสิ่งที่เขาเดินจากคุณไปเขาจะไม่มีใครดูแลหรือช่วยเหลือเขาหรือทนกับเขาได้เท่ากับคุณ ก็เลยมีทำนายแบบนี้กันว่าคนรักของชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยเขาจะเจอปัญหาเขาจะเจอความเลื่อนร้อนท้อนใจโดดเนื้อร้อนใจนะครับทุกข์นะครับแล้วกลับมาคิดได้และกลับมาพยายามกลับมาหาคุณแต่กลับมาพยายามหาคุณเนี่ยเห็นไหมคุณเป็นบ้านเป็นหอคอยมีกำแพงแล้วว่าคุณอยู่ดีมีสุขคุณอยู่ในที่ของคุณคุณอยู่ในเรื่องของการงานการเงินนะครับและไพ่9เหรียญ อยู่แบบมีความสุขร่ำรวยชื่อเสียงมีคุณค่า นะครับมากกว่าการที่จะกลับไปไร้ค่ากลับไปถูกทำร้ายกลับไปโดนลอกใจโกหกผิดสัญญาอีกนั่นเองครับ พลังงานของไพ่9เหรียญก็ทำนายแบบนี้กันชาวราศีกันย์หลายท่านคุณไม่ต้องกลับไปเจ็บไม่ต้องกลับไปทุกข์แล้วนะคุณมีคนเข้ามาให้รักคุณมีคนเข้ามาให้เลือกคุณมีโอกาสพบเจอความรักการงานการเงินที่มั่นคงมีชื่อเสียงมีเสน่ห์มีคุณค่าที่ตัวของคุณเองด้วยนะ ชั้นใน of Pentacles หมายความว่าช่วงนี้ชาวราศีกันย์หลายท่าน มีคนรักคนเมตตาเห็นไหมครับหน้าตาดูดีเงินทองเหลือไหลและมาเทมาเหลือเยอะขึ้นมีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นอย่ากลับไปหาคนรักที่มันไม่จริงใจที่มันเคยนอกใจหรือเคยทำผิดกับคุณเลยเพราะถ้าเกิดคนรักกันจริงๆเนี่ย The Star เข้ามาครับมันจะเป็นการรักษาเยียวยา ก็เลยทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์นิดนึงว่าช่วงนี้เหมือนกับดูหน้าตาดีดูเมตตาดูผ่องใสใครเห็นใครก็รักมีคนรักเข้ามาให้โอกาสให้ความช่วยเหลือ คนรักหลายคนถ้าเกิดมีความรักดีอยู่แล้วนี่มีโอกาสมีบุตรมีโอกาสถึงขั้นดูแลได้ของขวัญจากคนรักการเมตตาช่วยเหลืออุปถัมภ์จากคนรักคนรอบข้างนะครับ The Star ที่นี้ก็เลยหมายความว่าคนรักของชาวราศีกันย์ที่เลิกราหรือเคยทำผิดไปอ่ะพอคุณเริ่มมีชื่อเสียงเงินทองพอคุณเริ่มชีวิตที่ดีขึ้นการงานการเงินดีขึ้น เริ่มประสบชัยชนะเริ่มมีความมั่นคงในชีวิต เขาทำชั่วทำเลวคุณเขากลับมาขอรักขอคืนกลับมาขอเงินขอทองกลับมาขอความรักความรู้สึกดีๆขอความช่วยเหลือ ขอความเมตตากลับมาเสียดายถึงขั้นขอยืมเงินหลายๆคนก็มีนะหลายคนทำผิดกับคุณมากต้องกลับมาชดใช้ชดเชยเวรชดใช้กรรมชดใช้ความชั่ว แต่คุณเนี่ยเห็นไหมมันเหมือนกับประสบชัยชนะได้รับสิ่งดีกลับคืนมาในชีวิตอยากถ้าเกิดใครก็ตามที่เลิกกับคนรักไปเกินครึ่งปีเกิน1ปีแล้วเนี่ยหรือรู้สึกว่าคนรักคนนั้นของคุณกลับไปแล้วแบบกูไม่กลับอะกลับไปไม่รู้จะทำร้ายทำชั่วทำเลวกับเราอีกหรือเปล่าเนี่ยอย่ากลับไปนะอย่ากลับไปทุกข์อย่ากลับไปเลวอย่ากลับไปเจอสิ่งเหล่านั้นอีกนะครับมาดูไพ่ของความรักของชาวราศีกันย์แล้วก็ดวงชะตาของคุณในช่วงของเดือนกรกฎาคมกันดีกว่านะครับไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของ Nine of Cups เข้ามาหรือไพ่9ถ้วยช่วงนี้มีแต่ข่าวดีนะครับการเฉลิมฉลองใครที่กำลังทุกข์หรือเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาความรักชีวิตเนี่ย9ถ้วยหมายความว่าเดี๋ยวคุณจะพบเจอพลังงานดีๆในกลุ่มสังคมเดี๋ยวมีคนเอาความรักมาให้หลายคนพบเจอความรักจากกลุ่มเพื่อนแนะนำการงานโซเชียล รู้สึกว่าตัวเองกลับมารู้สึกว่ามั่นใจอะมีคนเข้ามาเห็นคุณค่ามีคนเข้ามาต้องการ มีคนเข้ามารักให้การสนับสนุน นะครับ ให้การสนับสนุนในที่นี้หมายความว่ามีโอกาสพบเจอความรักเมตตาอุปถัมภ์นะครับก็เลยได้บอกชาวราศีกันย์นิดนึงนะครับหรือคนที่ดูคลิปนี้ว่า support ช่อง TikTok support ช่องดูดวง YouTube ช่องนี้หน่อยได้ไหมครับนะครับช่วย support ผมด้วยนะครับฉะนั้นไพ่9ถ้วย9เหรียญและ The Star ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าชาวราศีกันย์จะกลับมาโดดเด่น มีเงินมีทองมีการได้รับโชคลาภเงินทองการดูแลช่วยเหลือไม่ได้แค่เรื่องของการพนันนะแต่คนที่เข้ามาให้เรามากขึ้นหลายคนมีโอกาสได้รับเงินทองมากมายในช่วงนี้คนเข้ามาให้นะครับมากขึ้นกว่าเดิมมีการเยียวยารักษาดูแลนะครับไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ของ Four of Cups นะครับแนะนำชาวราศีกันย์นิดนึงว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมวันที่1ถึง15จนถึงสิ้นปีนี้อะไรที่เข้ามาทำร้ายคุณอย่าไปให้ค่ามันมันก็แค่แก้วที่ว่างเปล่ามันไม่มีค่าพอที่จะทำให้คุณรู้สึกล้มเหลวเสียใจผิดหวังกับสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรอยากจะรักอยากจะดูแลอยากจะรักษามันนะแต่คุณเคยรักษาเคยดูแลมันแล้วแต่สุดท้ายมันเหมือนกับถูกปฏิเสธออกมาถูกผลักออกมาเนี่ยอย่ากลับไปเจ็บอย่ากลับไปเสียใจอีกเลยนะเพราะ Four of Cups หมายความว่าถ้าเกิดเราเลือกเขาแล้วเราพยายามทำทุกอย่างแล้วแต่เราเลือกอะไรไม่ได้อยู่ดีอะ สุดท้ายกลับมาเลือกสิ่งดีๆกลับมาเปิดรับความรักดีๆเงยหน้าขึ้นมาอย่าเพิ่ง toxic อย่าเพิ่งมองความล้มเหลวอย่าเพิ่งคิดว่ามันจะไม่ดีนะเพราะ Four of Cups หมายความว่าคุณจะพบเจอความรักที่เหมาะสม อะไรที่มันใช่ของเรามันจะใช่ของเราแต่ถ้าเกิดไม่ใช่อ่ะ ก็อย่ากลับไปสวยลงเสียดายกับสิ่งเหล่านั้นเพราะคุณรักและเต็มที่กับสิ่งเหล่านั้นแล้วอ่ะ ไพ่ใบต่อมา The Judgment ครับทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในวันที่1ถึงวันที่15กรกฎาคมจนถึงสิ้นปีนี้เลยว่าสิ่งที่คุณเจอปัญหาความทุกข์ความเสียใจหรือสิ่งที่ไม่ดีในชีวิต The Judgment มันจะตกนรกมันจะได้รับเวรกรรมมันแล้วเราเนี่ยจะได้รับข่าวดีจะได้ผ่านพ้นไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทูตสวรรค์ พุทธศาสนานะครับศาสนาคริสต์อิสลามก็ตามนะ จะมีคำอวยพรจากพระเจ้าจะมีคำอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกเป่าคอยปกป้องคุณคุ้มครองคุณช่วงนี้ดวงชะตาก็เลยเหมือนกับได้รับข่าวดีรับสิ่งดีๆเข้ามามีการช่วยเหลือความเข้าใจความรักนะครับที่มากมายนะครับอะไรที่มันมีปัญหาความทุกข์ความเสียใจหรือปัญหาชีวิต มันจะผ่านพ้นไปได้อย่างดี ได้รับการช่วยเหลือปกป้องดูแลจากคนรอบข้างจากความรักจากสิ่งที่คุณเป็นนั่นแหละนะครับ จากการกระทำด้วยนะ ฉะนั้นพลังงานไพ่ Two of Wands เข้ามาหรือ2ไม้เท้าทำนายเลยว่าบทสรุปดวงชะตาของคุณเนี่ย สุดท้ายคุณจะพบเจอสิ่งที่มันเป็นหนทางดีๆ ไม่ว่าช้าหรือก็ตามในช่วงของนี้ กรกฎาคมจนถึงสิ้นปี 2018 คุณจะได้รับสิ่งที่ผมทำนายให้ คุณจะได้รับทางเลือกที่เลือกไปได้ หรือคุณจะกลับไปเลือกคนหนึ่งที่เคยทอดทิ้งคุณ เคยหันหลังให้กับสิ่งเหล่านั้นเนี่ย คุณจะกลับไปเลือกเขาก็ได้นะ ถ้ามันยังไม่ห่างไกล ถ้าคุณยังนั่งอยู่ด้วยกัน ถ้าคุณยังยืนอยู่รอเขาอยู่ ถ้าคุณยังรักและคิดถึงกันอยู่อ่ะ ก็กลับมา ฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นครับ ถ้ากลับมาแก้ไขกลับมาเลือกกัน มันไม่สายเกินไปนะ ที่จะรักกันนะเขาเรียกว่าพรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน มาดูไพ่ของ คนรักของชาวราศีกันย์ดีกว่านะครับ ไพ่ใบแรกเป็นภาพของ Knight of Cups หรืออัศวินถือถ้วยเข้ามาครับ คนที่เคยโดน The Devil โดนคงโดนของหลงผิดเห็นไหม กลับมาส่งแสง กลับมาเจอแสงสว่างตาสว่าง กลับมารู้สึกดี รู้สึกค่อยๆดีขึ้นแล้วนะในช่วงนี้ เขาค่อยๆรู้สึกถึงคุณค่าของคุณ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นไพ่สามเหรียญเนี่ย เขาเคยทำผิดพลาดกับคุณ เคยไม่เห็นคุณค่าคุณ ช่วงนี้พยายามอยากจะเขียนข้อความติดต่อ อยากจะแบบเรียกร้องความสนใจกลับมาดูคุณแล้วเห็นแบบคุณค่าเสียดงเสียดายคุณเลยนะ แต่ทำอะไรไม่ได้เพราะไปเลือกสิ่งอื่นแล้ว ฉันปล่อยให้เขาไปเลือกสิ่งอื่นเนี่ย Queen of Swords เข้ามา ให้เขาไปตามทางของเขา แล้วสุดท้ายเขาจะรู้ว่าคนที่รักเขาจริงเนี่ย คนที่เหมือนกับดูแล ให้ความสุขให้ความเข้าใจเขาได้เนี่ย อยู่ตรงนี้ คนที่เขาเคยมองผิดพลาด เคยมองพลาด เคยมองว่าเป็นปัญหาเนี่ยแหละ คือคนที่เหมือนกับเคยรัก เคยดูแล เคยช่วยเหลือเขามากที่สุด ฉัน The Judgment ทำนายว่าคนรักของราศีกันย์สุดท้ายจะมีการกลับมาขอโทษขออภัย กลับมาเสียดงเสียดาย แต่คุณ The Judgment หมายความว่าคุณก็หลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นไปแล้ว อยู่ที่คุณจะกลับไปให้อภัยหรือว่าอโหสิกรรม ต่างคนต่างแยกย้าย เติบโต หรือกลับไปแก้ไข กลับไปเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่ง เคลียร์ใจกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่าไหม ก่อนที่มันจะสายเกินแก้ ก่อนจะไม่หลงเหลือความรักดีๆสิ่งดีๆให้แก้แล้วนะ ไพ่ออราเคิลแนะนำชาวราศีกันย์หลายท่านครับว่า Use your time well จงใช้เวลา จงใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีในตอนนี้ให้เต็มที่ เขาเรียกว่าอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับสิ่งที่มีครับ ไม่ใช่อยู่กับสิ่งที่ฝัน อยู่กับสิ่งที่หวัง และทำสิ่งที่มีตอนนี้ให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณชาวราศีกันย์ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ